เห็นหมู่เพิ่นเฮ็ดยำข้าวปุ้นอยู่เมืองไทย <laughs> ในเฟซบุ๊กจ้ะ เจ้าของอยู่เมืองนอกฝรั่งเศส น้ำลายย้อยปอกๆ อยู่ ซอยผักนะคะ ผักหัวหอม แล้วก็อีหยังหลายอันหลายอย่างล่ะ ผักประเทศไทยนั่นล่ะ ข้าวปุ้นใส่ <laughs> รสดี ใส่ผงชูรส ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ สิลองเฮ็ดคือเพิ่น มันสิเป็นคือเพิ่นบ่ เฮาสิได้คือเพิ่นบ่จ้ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ นี่เนาะจ้ะ เหลือปลาแดก <laughs> มันสิลองเฮ็ดเบิ่ง มันสิได้คือเพิ่นบ่ ปลาแดกแล้วก็น้ำปลา ปลาแดกใส่ 2 ช้อนพอจ้ะ บีบบักนาวจ้ะ ใส่น้ำปลา บีบบักนาว <laughs> โอ้ พี่น้อง มันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ล่ะ บักพริกเพิ่นก็ใส่ ข้อยก็ใส่คือกัน <laughs> แต่บักพริกข้อยเป็นหยังฮู้บ่ พริกใหญ่ บักพริกแห้ง ใหญ่ๆ เอามาบด มันบ่เผ็ด ลองคนดูสิ เพิ่นว่าให้ใส่อิหยังเกาะ ปลาทูอันทอด ข้อยก็บ่มีปลา บ่มีหยังจักอันละจ้ะ เฮ็ดด้วยความ ดูนะ ไม่ใส่น้ำปลา ปลาที่ข้อยสิใส่เป็นปลาหยังฮู้บ่พี่น้อง ปลาแซลมอนรมควันนะ ใส่แทนได้ไหม <laughs> แซลมอนรมควันใส่แทนเนาะ เอาเฮ็ดตามภาษาผีบ้าผีบอ <laughs> ข้อยก็เฮ็ดพอได้กินจ้ะ เอาไปซิมกันด้วยบัดเนี่ย อร่อยหรือเปล่า ชิม <laughs> บักพริก บักพริกข่อยมันคือเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวดอกจ้ะ พี่น้อง แซ่บอยู่เด้จ้ะ ส้มๆ ส้มๆ หอมๆ แหมจ้ะ มันขาดหยังฮู้บ่พี่น้อง ปลาแดก <laughs> ปลาแดกข่อย <laughs> ว้าย ใส่ปลาแดกโลดมา เอา ใส่ปลาแดกเสร็จแล้วข่อยก็สิใส่อันนั้นเพิ่มนิดนึง ปลาแซลมอนรมควันเพิ่มนะจ๊ะ เพื่อความอร่อย ได้แล้ว ก่อนสิกินก็สิเอาปลาแซลมอนมาคนใส่อีกพี่น้อง ข้อยบ่ทุกข์ดอก <laughs> กินปลาแซลมอนหน่อยๆ นึง เปรี้ยวเค็ม อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ